สบายดีพี่น้องบ่สุขุสุคนเด้อ มื้อนี้มาพบกับเฮาคือเก่าพี่น้อง หาหน่อไม้ตามเคยพี่น้องมื้อนี้ สิไปเลาะหาหน่อไม้ไปกับเด็กๆ มื้อนี้พี่น้อง สาวแอน สาวมอน สาวมอนคนจ้ำม่ำพี่น้องเอ้ย น่ารักน่ารักได้คือหุ่นเพิ่นพี่น้อง มื้อนี้ชวนเพิ่นไปหาหน่อไม้นำ ไปกันสามสาวเลยมื้อนี้ บ่ฮู้ว่าสิหมานบ่เนาะพี่น้อง ไปเบิ่งไปลุ้นกันเด้อพี่น้องเด้อ นี่แหละพี่น้องเอ้ย เลาะนำห้วยนำฮ่องแล้วก็หน่อไม้เขียวเขียวพี่น้องเอ้ย แต่บ่ฮู้ว่าสิมีหน่อหรือบ่ หาหน่อไม้ตามเคยพี่น้องเอ้ย หาอยู่หากินตามธรรมชาติ สาวแอนเสาะก็ มื้อนี้สาวปิ่นเป็นตากล้องมื้อนี้พี่น้อง มื้อนี้สาวปิ่นบ่ได้หาเด้อพี่น้องเอ้ย จะเป็นตากล้องได้มื้อนี้นะ สาวแอนเป็นคนหา สาวแอนเพิ่นว่าเพิ่นเห็นหน่อไม้พี่น้อง เอ้ย อาจจะขึ้นไปเบิ่งนำเพิ่นก่อน ใหญ่ส่ำใดสาวแอน นี่แหละพี่น้อง อันดำแหละพี่น้อง สาวแอนเพิ่นสิลงไปสับอยู่ลุ่ม บ่ใหญ่ปานใดพี่น้อง แต่ว่ามันดำแหละพี่น้อง
ใหญ่เติบได้
กี่เติบได้พี่น้องเอ้ย มันติดไม้ ได้มาแล้วพี่น้อง ขาดเรียบร้อย
เยอะเติบ
อันบักใหญ่เลยพี่น้องเอ้ย พูน อันบักใหญ่ แซลมอนเพิ่นน่ะเพิ่นเห็นหน่อไม้ไหลพี่น้อง นี่หน่อไม้ไหลก็เริ่มออกเลยเด้อพี่น้อง ฝนตก อ่ะ หักเอาเลยแซลมอน อันเดียวดิ อันใหญ่เติบพี่น้อง มีหน่อมันนำเด้อพี่น้อง หน่อไม้อันละ หน่อไม้อันไหลก็ได้พี่น้อง นี่เด้อพี่น้อง หน่อมัน อ่ะ สาวเขียวสับเอาเลย แซลมอน หรือว่าสาวเขียว อ้าว จุบบ่เดียวเสียงเหมือนขาวๆ พี่น้อง โทรมาดีเด้อแซลมอนเด้อ ใช่ เอ้ย ใหญ่เติบพี่น้อง หน่อไม้ลาย เอ้ย หน่อไม้ไล่ ว่าไปว่าผิดอีกแล้ว
อายุโลลงบ่ได้
หน่อไม้ไล่ เพิ่นเห็ดหูหนูเพิ่นน่ะพี่น้อง ใช่ พี่น้อง เห็ดหูหนูกำลังออก โธ่
เก็บเอาติดออกใหญ่เนาะ
ตัวนี้ก็ โธ่ เห็ดธรรมชาติพี่น้อง เห็ดหูหนูก็ได้
มันกำลังเป็นบ่สาว
อันนี้ก็แม่นบ่แซน
ใช่บ่สาว
เออ มันแห้งแล้วตัวน่ะ มันออกก่อนแล้วตัวนั้นน่ะ ตัวนี้มันแห้งแล้วพี่น้องนี่ อ่ะ เก็บเอาเร็ว
มันเปื่อย
ฝนตกถึงมันแล้วมันเปื่อย งามเลยพี่น้องเอ้ย
หมดกัด
เห็ดหูหนู
มันเปื่อย มัน
ตัวใดมันเปื่อยก็บ่เอา
มีกาบไม้เนาะนี่นะ เรากาบไม้ออกเนาะ
ออกแต่ในนี่เลยสะแอนเลย
เอ๊ะ หมดกัด
หาหน่อไม้ได้เห็ดหูหนูไปแกงใส่หน่อไม้พี่น้องเอ้ย สุดยอดเลย
พันไว้นะ พามันพันเอาเนาะ
พันมัน
พันเอาไปแต่เงามันได้ที่เมื่อ
นั่นๆ ทั้งนั้นนะงามๆ น่ะดอกน้อยนะ
มันเปื่อยเนาะ
นี่ ทางนี้นะงามๆ ดอกน้อยมัน
นี่จ้า
เป็นลำๆ อยู่หลายๆ เด้อพี่น้องเอ้ย เก็บเอาแซลมอน สาวแอน มาใส่แกงหน่อไม้พี่น้อง พอดีแกงใส่หน่อไม้คัก
แซ่บ
แซ่บเวอร์
กึดๆ เลยละ
หยำแซ่บเห็ดหูหนูนี่ เห็ดธรรมชาติพี่น้องเอ้ย เห็ดเกิดเองธรรมชาติเห็ดหูหนูนี่
พอแล้วจ้า มันมีแต่ดอกน้อยไป นี่เด้
สาวแอนว่าเห็นเห็ดปวกไก่น้อยพี่น้อง ป๊าด ขาวหุ่งเลยพี่น้อง เบิ่งค่ะ
งาม
เห็ดปวกไก่น้อยได้นี่พี่น้อง เห็ดปวกไก่น้อยออกจักหน่อย เห็ดปวกไก่ใหญ่ก็สิออกพี่น้อง
พี่
ป๊าด ทางไหนขาวหุ่งเลย ไปเบิ่งของแซลมอนก่อน แซลมอนก็เห็นคือกัน ใส่แซลมอน ป๊าด ดอกใหญ่ได้ทางแซลมอนนี่พี่น้อง ปวกไก่น้อย
เครื่องแห้งใหญ่
พี่น้องงามอีหลีพี่น้อง เห็ดปวกไก่น้อย หมกกินก็แซ่บอันนี้นะ
บงกือ
บงกือ เห็ดปวกไก่น้อยออกแล้วจักหน่อยเห็ดปวกไก่ใหญ่ก็สิตามมาพี่น้องเอ้ย
แซ่บเห็ดปวกไก่ใหญ่
เบิ่งหาสาวแอน แซ่บเลยพี่น้อง เห็ดปวกไก่น้อยหมกกิน มื้อนี้นะ เดี๋ยวสาวปิ่นสิไปเลาะเบิ่งทางเทิงก่อน อยู่เทิงก็มีได้อพี่น้อง เทิงแต่ทางห้วยก็มีพี่น้องเอ้ย งามงาม ทางดอกบ่ใหญ่พี่น้อง เห็ดปวกอันนี้นะ ปวกไก่น้อย ตัว ปวกไก่น้อย งามแท้ๆ พี่น้องเอ้ย หลายพี่น้อง กลุ่มนี้แฮงหลายพี่น้อง ปวกไก่น้อยได้นี่พี่น้องเอ้ย งามขนาดเลยพี่น้อง ปวกไก่น้อยหั่นแหละ มี หามันขึ้นมาเป็นเพลิงเลยพี่น้อง ปวกไก่น้อย ใหญ่พี่น้อง ให้ปวกไก่น้อยก็ได้
ดึงไม่ออก
มาเก็บเอาแซลมอน อ่ะ จูมาเด้นะ
คันมันเห็ดปวกอันดีนะ
ก็เห็ดปวกอีหลีนะไก่น้อยเนาะ เห็ดปวกกับเห็ดปวกคนละปวก ปวกไก่น้อย ปวกไก่ใหญ่เนาะพี่น้อง
เห็ดปวกอันนั้น เห็ดปวกหยังวะ
นี่
เห็ดปวกตาบ
มีหลายปวกพี่น้องเอ้ย อ่ะ
เห็ดปวกตาบน่ะกินบ่เทือน ดอกหนึ่งนะคันมันใหญ่
นี่พี่น้อง เห็ดปวกไก่น้อยกับเห็ดหูหนูปนกัน เฮาซื้อมาแกงใส่หน่อไม้ ไปหาหน่อไม้ต่อเลยพี่น้อง
แล้วก็เห็ดบดนำ
สาวแอนได้เห็ดขาวพี่น้อง เอามาเป็นเห็ดขอน เอามาเป็นขอนเลยพี่น้อง ปอ เอาลง ลง ลง หอยเหลือก็มี ปอโถพี่น้อง จับดูหาแซลมอน จับดูสาวสิถ่าย
น้ำปลา
พี่น้อง แบก แบก ป้า พี่น้อง เห็ดขอนเลยเด็กๆ เอา ลูกชายก็สิเก็บนำ
เอาออกมา
งามเลยพี่น้องเอ้ย
แซ่บเด้อเห็ดนะ เห็ดพื้นบ้าน
เห็ดออกธรรมชาติในคอนติ้วพี่น้องเอ้ย โอ้ ลูกชายก็ได้ ย่างผ่านกล้องอีก แกล้งแม่แล้ว
เข้ากล้องนำ
งามเลยพี่น้องเอ้ย กำลังออกงามงาม พี่น้อง เด็กๆ เพิ่นเห็นเห็ดพี่น้อง เห็ดขอนพี่น้อง เห็ดขอนขาว
นี่งาม
โธ่ เป็นแต่จะดินขึ้นไปเลยได้อพี่น้อง
เป็นสันเป็นสันขึ้นเลย
ไปเอากระต่ามาใส่เร็วๆ คันแนวนี้นะป้อโธ่
เมื่อบ่โต
อ๋อ สาวแอน มันตอจากดอกพี่น้อง <laughs> ง่ายออกแล้วพัดอันนี้เลย
อุ้ย ใบหนึ่งกระรุด
น่ะนี่
ป้าโธ่ เก็บดีๆ ตัวพี่น้อง
นี่
เลี้ยวขึ้นมาผัดขาวหุ่งอยู่บ่ พี่น้อง เห็ดขอน เห็ดธรรมชาติ
เห็ดธรรมชาติบ้านเฮา
เกิดเอง
เบิด
เบิด
ถ้าพี่น้องได้สองกำมือพู้นเลย ปอโถพี่น้อง
พอแกงเลย
พอแกงก็ตาเข้ามาใส่ นี่พี่น้อง จนเข่งกระต่าเห็ดขาวเฮา
กับเห็ดอันเห็ดหูหนู
เห็ดหูหนูแหน่ เห็ดอัน
แล้วก็รวม มันแห้งนำ
เห็ดหูหนูแห้ง เห็ดอันน่ะ เห็ดบดแห้ง
แล้วเห็ดปวกน้อย
เห็ดปวกน้อยรวมมิตรเลยพี่น้องมื้อนี้ กลับแล้วบัดนี้พี่น้อง พากันนั่งเซาเมื่อยห่มไม้ พากันเมื่อย <laughs> มาเบิ่ง ไปหาหน่อไม้กับบ่มานมื้อนี้พี่น้อง แต่ก็ยังดีเฮาพ้อเห็ดพี่น้องเอ้ย มาเบิ่งหน่อไม้เฮา หน่อไม้เฮาก็ได้ส่ำนี้พี่น้องเอ้ย คนหาหลายขนาดเลยพี่น้องเอ้ย
เห็นแต่เขาสับเอา
ช่วงนี้ เห็นแต่ฮอยเขาสับ แต่ว่าเฮาได้ตัวนี้เห็ดเป็นตะแกงใส่กันพี่น้อง นี่ เป็นตาแซ่บได้เห็ดนี่
เอาไป
เห็ดปวกน้อยๆก็ออกเลยพี่น้องเอ้ย จักหน่อยเห็ดปวกก็ใหญ่ก็ออกเลยนี่พี่น้อง เห็ดได้เฮาเห็ดได้เห็ดขอน เห็ดอันขอนขาวแล้วก็เห็ดหูหนู เห็ดปวกน้อยๆ เฮาสิไปแกงรวมเลยมื้อนี้พี่น้อง กลับแล้วบัดนี้พี่น้อง พ้อกันใหม่คลิปหน้า ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้สาวปิ่นนี่เด้อพี่น้องเด้อ ผู้เข้ามาชมใหม่ สำหรับคลิปนี้ไปแล้วพี่น้อง สบายดี
สบายดี
สบายดี